สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้เรามีเมนูบ้านๆเลยค่ะ เมนูทอดมันหัวปลีค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ บีบมะนาวใส่น้ำไว้ก่อนค่ะ สำหรับหัวปลีเราจะปอกง่ายๆแบบนี้เลยนะ ตัดหัวตัดท้ายและกรีดสองข้าง จากนั้นเราจะแกะสีชมพูออกให้หมด เราจะใช้ส่วนที่เป็นสีขาว ผ่าซีกค่ะ และเราจะหั่นให้บางที่สุดเลย เมื่อหั่นเสร็จแล้วเราจะแช่ไว้ในน้ำก่อนค่ะ เรามาทำส่วนผสมของแป้งกันต่อนะคะ เราจะใช้พริกแกงเผ็ดค่ะ ใส่ตามชอบเลยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งช้อน ผงปรุงรสครึ่งช้อน เกลือเล็กน้อยค่ะ และเราจะใช้แป้งกรอบนะคะ เราจะค่อยๆใส่ก่อนค่ะ ประมาณ สี่ห้า ช้อนค่ะ เติมน้ำทีละน้อยนะคะ ให้เนื้อแป้งมีความเหลวประมาณนี้ค่ะ เอาหัวปลีขึ้นได้เลยค่ะ กรองให้สะเด็ดน้ำก่อน แล้วเราจะใส่ผสมลงกับแป้งเลยค่ะ คนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ใส่ไข่ไก่หนึ่งฟอง ไม่กินไข่ก็ไม่ต้องใส่นะคะ หั่นใบมะกรูดค่ะ ผสมและคนให้เข้ากันอีกรอบหนึ่ง ใช้ไฟแรงปานกลางนะคะ ใส่น้ำมันพอประมาณค่ะ พอน้ำมันร้อนใส่หัวปลีลงทอดได้เลย เราจะใช้ช้อนตักเป็นคำแบบนี้เลยนะคะ ทอดมันหัวปลีเป็นได้ทั้งกับข้าวและเป็นอาหารว่างอาหารทานเล่นได้เลยค่ะ สุกเหลืองกรอบได้ที่แล้วเราตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ สำหรับหัวปลีทอดนี่เรากินได้ในขณะที่ยังอุ่นๆอยู่ได้เลยนะคะ จะมีความกรอบหอมและอร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ